เตี๋ยวหลอด จ้า
วันนี้มาเจอก๋วยเตี๋ยวหลอด
เอาเส้นหมี่นะ
เจ้านี้น่ากินมากเลยครับ เขาจะมีราคาชุดละสี่สิบ
สี่สิบห้าสิบค่ะพิเศษห้าสิบค่ะ
พิเศษห้าสิบนะครับ
รวมเส้นได้จ้ะมันมีเส้นใหญ่เส้นหมี่
อ๋อมีเส้นใหญ่เส้นหมี่
ราดน้ำแยกน้ำค่ะ
ราดไปเลยครับ โหกากหมูน่ากินมาก ใส่น้ำส้มหน่อยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ้านี้ เขาจะไม่เหมือนใครเนาะผมก็เพิ่งเคยเห็นเขาจะมีเส้นให้สองแบบ แล้วก็ เนี่ย เขาจะมี ข้าวเกรียบให้ด้วยเนาะ ดูเต้าหู้แน่นๆเลย สี่สิบบาทนะครับ อืม อืม อืมอร่อยอ่ะ นี่ กากหมู อืม อร่อย อืม อืม เต้าหู้ อืม อืม ผมว่า คนก็ซื้อเพิ่มกันด้วยนะ อร่อยครับ นี่กินร้อนๆเลย อืม อร่อย